ในวันที่มืดมน ก็มองไม่เห็นทาง เพียงไฟข้างล่างดวงเดียวก็มีความหมาย ในวันที่สับสนเหมือนว่าไม่เหลือใคร หนึ่งเดียวที่เข้าใจ มันก็มากพอ ในวันที่ฉันล้ม ไม่มีแรงเคลื่อนไหว วันที่ฉันแพ้ หมดแรงยืนขึ้นได้ไหม แค่มีมือหนึ่ง ของคนคนหนึ่ง ก็พอจะดึงให้ฉันก้าวไป แค่รู้ว่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกที่มันโหดร้าย แค่รู้ว่าฉันไม่ได้อยู่ลำพังท่ามกลางเรื่องราวมากมาย แค่รู้ว่าฉันไม่ได้เดินคนเดียวบนทางที่แสนไกล แค่มีเธอ แค่รู้ว่ามีเธอ ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ อะไรที่ต้องเจอ ได้เดินข้างข้างเธอก็ไม่มีอะไรต้องกลัว ในวันที่ฉันล้ม ไม่มีแรงเคลื่อนไหว วันที่ฉันแพ้ หมดแรงยืนขึ้นได้ไหม แค่มีมือหนึ่ง ของคนคนหนึ่ง ก็พอจะดึงให้ฉันก้าวไป แค่รู้ฉันไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกที่มันโหดร้าย แค่รู้ฉันไม่ได้อยู่ลำพังท่ามกลางเรื่องราวมากมายแค่รู้ฉันไม่ได้เดินคนเดียวบนทางที่แสนไกล แค่มี เธอ แค่รู้ว่ามีเธอ โอ้ แค่รู้ฉันไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกที่มันโหดร้าย แค่รู้ฉันไม่ได้อยู่ลำพังท่ามกลางเรื่องราวมากมายแค่รู้ฉันไม่ได้เคนเดียวบนทางที่แสนไกล แค่มี เธอ แค่รู้ว่ามีเธอ แค่รู้ว่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกที่มันโหดร้ายแค่รู้ว่าฉันไม่ได้อยู่ลำพังท่ามกลางเรื่องราวมากมาย รู้ว่าฉันไม่ได้เดินคนเดียวบนทางที่แสนไกล แค่มี เธอ แค่รู้ว่ามีเธอ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับผมนะครับขอบคุณน้องซินด้วยนะครับผมนะครับเดี๋ยวน้องซินจะมีบทเพลงต่อแต่ว่าตอนนี้ขึ้นมาพูดถึงเพลงนี้ก่อนดีกว่า
เอสวัสดีครับ สวัสดีครับ ใช่ อ่า
เพราะตรงกับเรื่องราวของการให้กำลังใจและหลายคนก็บอกว่าเวลาเป็นโรคนี้แล้วมันเหมือนแบบอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้เลย
ฮะ ครับ
มีอะไรอยากจะฝากเป็นกำลังใจให้กับทั้งคนป่วยเองคนที่เป็นมะเร็งหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดแล้วต้องให้กำลังใจคนที่ป่วยเยอะๆ
อ่า ฮะก็ก็สำหรับซินคิดว่าเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวของเราทุกๆคนนะฮะก็ เอ่อก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทั้งเอ่อคนที่ป่วยแล้วก็ครอบครัวหรือว่าคนที่ต้องเอ่อดูแล
ครับ
คนที่ป่วยด้วยฮะก็กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญมากครับ
เหมือนกับเพลงที่บอกเลยใช่ไหมถ่ายทอดไปเมื่อสักครู่นี้อย่าคิดว่าอยู่คนเดียว
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ฮะ
ครับผมนะครับอ่ะแล้วก็มีอีกต่ออีกสองเพลง
ใช่ครับมีสองเพลงมาฝากกันครับ
โอเค ครับผมนะครับอ่ะคืนเวทีกับน้องซินเลยครับ